สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธทุกคนนะคะ ทั้งพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนรวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงรายปีให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในปี 2564 นะคะ เนาะเป็น general reading โดยทั่วไปนะคะสำหรับชาวพุธกลางวันและก็กลางคืนนะคะสำหรับคลิปนี้ จะอัดไพ่เยอะๆหน่อยนะ เพราะเป็นดวงรายปีของชาววันพุธนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ชาววันพุธดวงจะเป็นยังไงนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลอยากจะไกด์อะไรให้คุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วันพุธนี่เป็นคนที่พูดจาดีเนาะเราก็เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ ขี้สงสารแต่ว่าเป็นคนที่พูดจาดีสุภาพอย่างนี้นะ และชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ใจอ่อน เป็นหรือเปล่าคะ โอเค ขอเข้าเรื่องเลยดีกว่านะ ปี64จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับชาววันพุธ สามเหรียญ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ ห้าดาบ ว้าว The Sun King ถือเหรียญ Nine of Swords ว้าว The Empress ค่ะ ชอบจังเลยไพ่ The Empress มากับ The Sun น่ะ การเงินคุณจะดีนะคะ เจ็ดถ้วย ขออีก3ใบนะ คำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ผ่าน Angel Tarot วันพุธนะ ปี64 ปี64เป็นปีที่ เหมือนเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะความสำเร็จนะคะ การเงินมา The Sun The Empress มา King ถือเหรียญก็มา โอ้โห ไพ่ประจำตัวของปี64คุณได้3เหรียญ เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการสนับสนุน การเงินธุรกิจการค้าหรือว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ Spiritual King Knight of Cup นะ Spiritually แล้วก็ว้าวสามเหรียญมา2ใบเลยค่ะ Action การ take action นะคะ เป็นช่วงที่ เราลงมือทำแล้วล่ะหมอโบว่า Queen ถือเหรียญ Comfort การเงินของคุณจะปลอดภัยนะในปี64 เอาล่ะ อดีตเราอาจจะเป็น5ดาบมานะคะ อยู่ในช่วงที่ถูกเทมาก็ได้ หรือถูกหักหลัง หรือว่า ถูกทิ้งนะคะ ให้ทำบางอย่างอยู่คนเดียว หรือเป็นช่วงที่คุณ เขาเรียกอะไร ต่อสู้ฝ่าฟันกับบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเดียวอ่ะ คุณพยายามต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคกับชีวิตมาตอนปี63 แต่ปี64ปลายปี63มันจะดีขึ้นแล้วนะหมอบอกว่า ทีนี้มาปี64ของคุณสิ่งที่จะเข้ามามันเป็น1ดาบกับคิงถือเหรียญ1ดาบกับคิงถือเหรียญบวกกันเป็นการครีเอทีฟจินตนาการเกี่ยวกับการเงินการแก้ไขปัญหาการสร้างพัฒนา หรือว่าโครงการหรือทำธุรกิจอะไรต่างๆนานานะคะ ความคิดริเริ่มที่จะทำอะไรการไกลโครงการอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอ เปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะ คุณได้3เหรียญ2ใบเลย Control นะคะ Control นี้เป็น Energy ของ The Chariot ใช่ค่ะ หมายเลข7 หมายเลข7ถ้าศาสตร์ของ ไพ่ยิปซีก็จะเป็นเลขดาวเสาร์นะ โอเค ปากกาอยู่ไหนเอ่ย ไพ่ประจำตัวถือว่างดงามนะคะ เนี่ย สามเหรียญบางคนเพิ่งโชคดี นะคะ เกี่ยวกับ การเงินมานะคะ The Sun อยู่ข้างๆ ประกบสามเหรียญ การเงินน่าจะเจอแจ็คพอต บางคนอาจจะ ไปกู้ เงินได้นะคะ เป็นหนี้ได้ หรือว่าเรายื่นกู้มาแล้วผลมันออกมาดี หรือแม้แต่บางท่านนะคะทำธุรกิจการค้า กำลังดีอะค้าขายดี หรือเป็นช่วงที่ มีคนสนใจในผลงานของคุณ มีคนสนับสนุนแบ็คหลังคุณอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนคุณ take action อะไรอยู่นะคะ เนี่ยการได้รับความร่วมมือนะคะ ทั้งสองใบมา หมายถึงว่าการได้รับความร่วมมือ หรือทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือก็ได้นะคะ การได้รับความร่วมมือนี้จะเป็นการที่ได้รับโอกาสที่ดี มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณก็ได้ หรือช่วยคุณก็ได้นะคะ มีคนเห็นในความสามารถแล้วก็ การค้าขายก็จะมีลูกค้ามีความสนใจกับธุรกิจของคุณเป็นพิเศษเลยแหละ ถ้าเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตเลยทีเดียวถ้าใครทำธุรกิจนะคะชาววันพุธนะในปีนี้เพราะหมอโบเห็นว่าหนึ่งดาบมันเข้ามาหาคุณในปี64คุณจะหนึ่งดาบมันเป็นไพ่ ใบแรกนะไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะบางคนอาจจะมีการริเริ่ม อยากจะทำนั่นทำนี่นะคะบางคนยัง อาจจะยังสับสนนะเพราะว่าโปรเจกต์เยอะซะเหลือเกินจอมโปรเจกต์นะคะเป็นหรือเปล่าคะ7ถ้วยอยากทำนั่นอยากทำนี่หรือว่ามีนั่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะบางครั้งเราอาจจะต้องแบบตัดสินใจหรือว่าคุณจะต้องวางแผนดีๆนะถ้าคุณจะทำอะไรนะคะมี อัศวินถือดาบมาเขา มุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาทำแต่เขาก็ยังขาดการวางแผนอยู่ดังนั้นต้องวางแผนดีๆหนึ่งดาบได้มาจาก จักรวาลหมายความว่าอะไรคะหมายถึงการกำเนิดความคิดนะคะ จินตนาการเป็นการเริ่มต้นซึ่งนำมาความสำเร็จ เป็น ไพ่หนึ่งดาบคนบอกว่าไม่ดี แต่หมอบอกว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ที่แสดงถึงเวลาแล้วอะที่ตัวเราเองนะจะฝ่าฟันอุปสรรคถากถางอุปสรรคอะไรออกไป จากชีวิตเราได้นะถ้าคุณต้องการหรือว่าคุณกำลังจะกำเนิดความคิดคุณจะพบวิธีแก้ไขปัญหาแล้วทำมันได้สำเร็จในอนาคตของคุณถ้าคุณทำอะไร ถ้าคุณเจออุปสรรคอะไรคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะหมอโบมองว่าบางคนรอคอยการเก็บเกี่ยวในเรื่องของธุรกิจการเงินหรือรอคอยผลให้ออกมาให้มันประสบความสำเร็จ ไปซะอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยความสำเร็จได้ไหมได้ค่ะเพราะว่าคุณเป็น คิงถือเหรียญคิงถือเหรียญเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เขานั่งมองดูความสำเร็จเขาอย่างเดียวนะคะเป็นช่วงเวลาที่ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จคือทำธุรกิจการงานใดก็ตามมันเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวนะคะความสำเร็จเนี้ยจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน นะคะ ไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ลงมือทำถึงถามว่า take action ไหมก็ take action แต่เป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวกอบโกยอะนะคะในช่วงปี64ถ้าการเงินนะคะคุณจะพบกับความสำเร็จร่ำรวยได้ในปี64เพราะว่าเป็นคิงถือเหรียญพระราชาถือเหรียญนะคะแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินในเรื่องของงานแล้วก็เงินจะดีมากๆแต่เราจะต้องเป็นคนที่แบ่งปันนะมีจิตใจที่ดีช่วยเหลือคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยหมายถึงว่า แบ่งปันให้คนอื่นไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือความช่วยเหลือด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยบทสรุปของคุณคือเข้ามาน่าจะเป็นในลักษณะของ บางครั้งเรารู้สึกว่าสิ่งที่จะทำมันเยอะเสียเหลือเกินนะ โครงการเยอะอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำอะไร มีความลังเลอยู่นะคะ ดังนั้นอาจจะถ้าจะเลือกอะไรก็ต้องเลือกดีๆ หรือคุณอยากจะทำนั่นทำนี่โปรเจกต์ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เด่นกับคุณน่าจะเป็นความครีเอทีฟจินตนาการนะคะ หรือของสวยๆงามๆก็ได้ดาววีนัสขึ้นนะคะ Energy ของ The Empress เกิดขึ้น The Empress เป็นความสุขความสะดวกสบาย ชีวิตสะดวกสบายขึ้นในปี 64 นะคะ เป็นเหมือนพระราชินีอ่ะ มีความเป็น The Empress นะคะ สมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มากับ The Sun งานของคุณที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงได้ใครที่รอคอยการ สัมภาษณ์งานนะคะ คุณอาจจะได้งานก็ได้นะ ถ้าคุณว่างงานอยู่ ถ้าใครที่รอคอยตำแหน่งงานจะมีคนส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คือความปลอดภัยในเรื่องงานกับเงินมันมีอะไรที่มาบ่งบอก energy ของ comfort นะคะ ความมั่นคงความปลอดภัยในเรื่องของงานและเงินเกิดขึ้นได้นะคะ ในปี 64 สำหรับชาววันพุธนะ แต่สิ่งที่คุณควรระวังคือ control budget ในเรื่องของการลงทุนดีๆนะคะ หรือว่าการใช้จ่ายเงินนะคะ เอาแหละมีเกี่ยวกับ spiritual เข้ามาด้วยนะคะ ชาววันพุธอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างมานำพานำทางคุณนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกหรือว่าเป็นลางสังหรณ์อะไรบางอย่างในปี 64 ให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะ มีบางอย่างของชาววันพุธในปี 64 ที่คุณรู้สึกว่าคุณสับสนมืดมนนะคะ สิ่งนี้เราอาจจะไม่กล้าตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆที่ไม่ดีออกมาจากการงานที่ไม่ดี เพราะเรามีความกลัว ความวิตกกังวลเยอะ กลัวว่าจะรอดไหมอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ อันนี้ Heart Oracle เสริมก่อนนะ Listen your spiritual ของคุณดีๆนะ เขาจะบอกอะไรคุณนะคะ อย่างที่บอกเอาเบสจักระนะคะ เบสจักระของเราอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับสัญชาตญาณ การเอาตัวรอด ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหมอโบจะบอกว่าคืออะไร ว่าความสำเร็จความรุ่งเรืองนะคะ จะเป็นปีของคุณเลยแหละ Blossom พลังงานของ Energy Powerful เกิดขึ้นนะคะ ใบที่ 20 โอเค สิ่งที่คุณควรทำคือเช็คจักระที่1ของคุณ จักระเป็นศาสตร์ของโยคะนะคะ หรือว่า จักระนี้สามารถรักษาโรคได้นะคะ หรือว่าการทำสมาธินั่นเองอะนะ คุณลองเสิร์ชที่ Google ดูก็ได้นะคะ หมอโวก็เคยทำ คลิปจักระอยู่นะคะ เดี๋ยวจะทำแยกให้ แต่ก็เคยทำไปแล้วแหละ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ คุณได้หมายเลข7นะคะ หมายเลข7การ control การยับยั้งหรือการป้องกันนั่นเองนะคะ เจ้าชะตาอาจจะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคมาฝ่าฟันบางอย่างกับความลำบากยากเข็ญมานะคะ ถ้าเป็นน้องๆนักศึกษานะคะ อาจจะไป เกี่ยวข้องกับ ความสำเร็จอาจจะต้องได้มาเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเรียนจะต้องตั้งใจหรือว่าโฟกัสดีๆหน่อยนะคะ โฟกัสดีๆอย่าหลงทางนะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ในปีนี้สุขภาพใครที่ป่วยอยู่จะแข็งแรงนะคะ จะหายจะมีปาฏิหาริย์ปลอดภัย การเดินทางชีพจรจะลงเท้านะคะ เพราะว่าเป็น The Chariot นะคะ อาจจะได้เดินทางบ่อยหน่อยเยอะหน่อยติดต่อธุรกิจ หรือว่าไปบุกเบิกไปผจญภัยหรือไปไกลถึงต่างประเทศได้เลยทีเดียว แต่การเงินนะคะ การเงินโชคดีก็จริง แต่คุณจะต้องรัดเข็มขัดนะคะ อย่าไปสุ่มเสี่ยงอะไรที่ นะ ถ้าตัดสินใจผิดก็อาจจะนำมาซึ่งการถูกหลอกได้ อันนี้ไพ่เตือนนะคะ เอาแล้วทีนี้เรามาดูว่าจักระที่1คืออะไร ทำไมเราพูดถึงบ่อยกันจังเลยในคลิปแต่ละคลิปของหมอโบนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่คุณจะทำหรือไม่ทำแล้วแต่นะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายถ้าเราจะฟังหูไว้หูหรือศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ แล้วก็บางคนอาจจะมองว่าไร้สาระ แต่มันก็เป็นศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้นะ เพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย ใช้พลังภายในนะคะ หรือใช้ความคิดที่ประเสริฐเลิศ หรือว่าจิตสัมผัส ที่ทุกคนมีอยู่แล้วมาตั้งแต่เกิดเนี่ยใช้ไม่ถึง 10% เลยนะคะ แต่การที่เอาจักระถ้าคุณสามารถบริหารจักระทั้ง7ได้ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีความแบบ balance ของชีวิตได้ดี โอเค ทำไมชาววันพุธนะคะไพ่ถึงขึ้นจักระที่1จักระที่1มูลฐาระเป็นธาตุดินนะคะ เขาจะอยู่บริเวณก้นกบของร่างกายเกี่ยวกับ จักระนี้จะไปเกี่ยวกับขาและเท้านะคะจักระนี้จะเชื่อมต่อกับองค์ประกอบต่างๆของโลก คือ จะบ่งถึงความรู้สึกว่าปลอดภัย การเอาตัวรอดอย่างเงี้ย วิธีเช็คจักระว่าจักระนี้ เป็นยังไงเหรอ จะต้องแก้ยังไงเหรอ วิธีเช็คว่าจักระเรามีปัญหานะคะ 1 คุณจะมีอาการปวดแล้วก็ตึงที่เท้าแล้วก็ขา 2 ความยืดหยุ่นของเอ็นร้อยหวายไม่ดี การเดินทำให้การเดินหรือการยืนไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ มีอารมณ์ที่เฉื่อยชานะคะ มีความเครียดจากสถานการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นได้ง่ายเกินไป แล้วก็ความรู้สึกไม่ค่อยจะมีความปลอดภัยในชีวิต แบบไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วก็รู้สึกเกลียดแล้วก็ไม่พอใจกับสภาวะร่างกายของตัวเองไม่รักตัวเองอะ่ะ แล้วก็มีอารมณ์ที่แบบ ความยืดหยุ่นขาดความยืดหยุ่นต่อสิ่งรอบข้างนะคะในเรื่องของอารมณ์ ดังนั้นถ้าคุณเช็คดูว่าเอ๊ะเรามีปัญหาอย่างนี้หรือเปล่านะคะก็ลองหาเช็คดูถ้าวิธีในการแก้ไขก็คือ 1. การหยุดพักนะคะแล้วก็ออกไปเดิน ข้างนอกโดยการถอดรองเท้าหรือว่าเท้าเปล่าให้เท้าเราสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้าตามธรรมชาตินะคะ เนาะเพราะว่าเขาเป็นจักระที่เป็นธาตุดินน่ะให้เขาสื่อถึงเกี่ยวกับอะไรที่เป็นพื้นดินพื้นโลกอะนะ2ออกกำลังกายนะคะ ให้ช่วงขาแล้วก็เท้ามันแข็งแรงขึ้น3กินอาหารจำพวก เส้นใยให้มันมากขึ้นผักผลไม้ที่ปลูกบนพื้นดินไม่ใช่แบบปลูกแบบไบโอนะ4ฝึกการนั่งสมาธิหรือการฝึกการหายใจนั่นเองนะคะ มนุษย์เราอาจจะเป็นหายใจสั้นแบบไม่รู้ตัวเราอาจจะบางคน ไม่เคยหายใจลึกๆเลยอย่างเงี้ยก็มีนะคะถ้ามีโอกาสก็ลองพิมพ์คำว่าการฝึกสมาธิแบบปานายามะดูนะ การแก้ไขนะคะถ้าคุณได้แก้ไขแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะครอบครัวเรารักเรามากขึ้นแล้วก็มีความกลมเกลียวมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมีเพื่อนที่ดีรักคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเองก็รักตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็รับรู้ถึงความปลอดภัยในชีวิตนะคะของตัวเองได้อย่างมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเนาะแต่มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงที่เราจะตั้งใจทำสิ่งดีๆนะคะกับจักระที่หนึ่งของเรานะคะดังนั้นก็ฝากไว้เนาะเป็นทริปในเรื่องของทริปเสริมนะจักระ โอเคสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในปี64หมอโบเห็นในเรื่องของการเงินของคุณจะปังมากๆมีความปลอดภัยแล้วก็สัญญาณในลักษณะการเงินความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะในปี64มาดูเรื่องความรักกันหน่อยทีนี้ความรักจะเป็นยังไงอะคะ Flirt คุณไม่ค่อยกล้าบางคนเป็นโรคกลัวความรัก มีประเด็นมีปัญหามาจากในอดีตก็ได้นะคะคุณเก็บตัวหรือว่าคุณอยู่ใน comfort zone มากเกินไปนะ Let your friend help you คุณต้องรู้จักใช้ชีวิตแบบกระชุ่มกระชวยหัด flirt หัดยิ้มแย้มแจ่มใสให้คนอื่นบ้างนะคะถ้าเราไม่ส่งสายตาใครให้ใครโต้ตอบเลยมันก็เหมือนปิดกั้นโอกาสตัวเองมากเกินไป Let your friend help you เพื่อนอาจจะไม่มีอิทธิพลกับคุณได้นะคะในปี64เกี่ยวกับความรัก attraction คนที่จะเข้ามานะคะจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุน้ำในปี64ที่จะมีแรงดึงดูดนะคะซึ่งกันและกันความชอบดึงดูดความชอบให้เข้ามาหากันนะคะคนที่จะเข้ามาจะเป็นธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เนาะในปี64ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วหมอโบมองว่าคุณก็โอเคดีมีความสุขดีนะคะ มีความสุขดีแล้วก็ถ้าใครที่ กำลังคบกับ ความสัมพันธ์ใดอยู่อาจจะมีเพื่อนเป็นตัวกลางเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้อย่างนี้ก็ได้นะ เอาล่ะนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาววันพุธทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณความสำเร็จนะคะพิมพ์ลงไปเลยขอบคุณความสำเร็จที่รอฉันอยู่ปี64อะไรอย่างเงี้ย เนาะขอบคุณความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งปี64เลยพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ลงไปที่คอมเมนต์นะคะ เอาล่ะยังไงก็ขอให้ชาววันพุธทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทุกท่านจงโชคดีนะคะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยตามที่ไพ่บอกนะคะ โชคดีค่ะ